งั้นถ้าตรงนี้อ่ะตรงนี้ไม่
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตรงเนี้ย
ไหนดูสิ นำไปโรย
นี่ ดีกว่าไหม
เหรอลองลองมันลองตั้งสิเพราะว่าตอนแรกอะปอจะตั้ง ตั้ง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 อันนี้ เนี่ย โอ้ยใส่ได้เอ้ย อ่ะปัดปัดปัดลองใส่สิเราได้พื้นแล้ว เนี่ยเราก็ต่อขึ้นไปเหรอ
เฮ้ยอยากลงไปเอาหินซ่อมตรงนี้ยังวะแม่งอยู่แค่เอื้อมมือ จะตายไปวะ
วางได้ปะ
ได้
เฮ้ยเอาว่ะ แล้วเนี่ยได้ปะ
ได้
เฮ้ยเอาว่ะ มันต้องทำเป็นขั้นบันไดอ่ะเพราะว่ามันวางเลยบันไดไม่ได้
เฮ้ยได้วะ จุกเอาหินซ่อมวะ แม่ โรยแป๊บเดียวได้มาแปดก้อนต้องอย่างนี้สิ โอ้โห สายจุกที่แท้ทรู
เราทำห่างกันได้สูงสุดสองก้อน
อ่ะ ได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างข้างล่างไม่ต้องตรงนี้เราโดดได้
อ๋อโดดได้ใช่ไหมโอเค งั้นงั้นข้างล่างโอ้
โอเคเออ
โอ้ยโอ้ยทำไมเขาโดดไม่ได้เขาโดดไม่ได้อยู่คนเดียว
<laughs> ทำไมอ่ะ <laughs> นี่ไง โดดตรงนี้ไงเนี่ยเนี่ยโดด
อึ๊บโอเค อึ๊บโอเค เราแบกไม้ไว้ทำไมวะเนี่ยอันนั้นได้ปะได้ด้วยเหรอ
ได้
ไม่ไม่
ก็ก็ ที่ที่ที่ปอยืนเนี่ยอีกอันหนึ่งอันหนึ่งอัน
อีกอันหนึ่งใช่ไหมโอเค อ่ะ
<laughs> หินซ่อมเป็นของเรา
อ่าโอเคแล้วก็ข้างบนตรงนี้
ฮึบ เอาฮึบ
<laughs>
ไอไอต้นนี้มันเกะกะไหมเดี๋ยวปอจัดการให้ก่อน
อุ้ยทำไมไม่ได้วะนี่
โอเค
ไม่ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่ามันต้องสูงกว่านี้อีก
มันต้องสูงกว่าอีกอะคือมันต้องเพิ่มระดับอีกอะ
เราต้องเราต้องไปฟาร์มหินกับดินเหนียวอะ
ใช่ไหม ไปไปฟาร์มเพิ่ม
หินหินกับดินเหนียวเนี่ยใช้อะไรใช้ค้อน
ใช้ค้อนกับที่ขุดอะ ปอมีที่ขุดเวลสองเอาปะ
ดูสภาพ ลงมาจุก
มันมีเวลหนึ่งอยู่อ่ะ
โอเคโอเคปะเนี่ย
ลงมาจุกลาวาอยู่หลังขนนกแม่งเอ้ย
ปัดเนี่ยดินเหนียว
อ๋อ
พูดได้จังหวะนี้
ดินเหนียวของปัดอยู่ตรง ในน้ำอะอยู่ตรงน้ำใกล้ๆนี้เลย
อ๋อเอาหินเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหินด้วย
ได้เลยงั้นเดี๋ยวปอขุดดินเหนียว ดินเหนียวเลยเยอะปะ
หมดแล้ว
อ๋อโอเค เฮ้ย เวลสองขุดสองทีพังเลยดินเหนียว
หกครั้งโอ้โห อย่างเยอะ
เอา
ว่าตอนนี้ข้าพเจ้าจะออกเยี่ยงไร
เอาไปขุดไหม
ไม่ไม่ก็ก็ช่วยกันขุด
อ๋อโอเค อ๋อยังไม่พัง
No water filtration tablets needed.
ใช่ไหม คิดว่าพังแล้ว
อย่างอย่าง แต่ก็ใกล้แล้วแหละ
ถ้าพังก็บอกเอาที่ปอไป เพราะว่าเดี๋ยวปอจะได้ทุบหิน ทุบก้อนหิน
อ๋อได้ได้ ไหนพออยู่เอามาให้เลยก็ได้
โอเค เฮ้ยคนนั้นเขาเล่นห้องเดียวกับเราปะวะ
แล้วโอ้โหได้หินส้มมาเกือบสี่สิบก้อนอ่ะ
อ่ะ
โอ้อย่างเยอะ
โอ้โหจะให้ทำ อะไรมา
Hydration is the key to performance.
โคตรพร้อม
<laughs> ไม่ว่าง
ขุดดินเหนียว
อ่ะฮะ หรือไม่ก็ทุบก้อนหิน
ขุดดินเหนียวใช่ไหม <coughs> คือหินส้มมีไม่จำกัดอะตอนเนี้ย มีกล่องเก็บของไม่น่าแถวนี้ไม่มีเลยใช่ไหม ของแม่งเต็มตัวมากๆ
ด้วงเยอะจังเลยแถวเนี้ย
ฆ่าเลย ไม่มีของกิน
แต่มีเนื้อสดอยู่ทั้งหมด
เอาเนื้อเน่าทิ้งไว้มันก็มากินนะไอ้พวกเนี้ย
มีอยู่สี่อันเลย
โอเค
จะได้เข้ากระบะทรายไหมวันนี้ เข้านะ
ได้
เอาให้เข้าทัน
มี ไอ้นั่นปะล่ะ อุปกรณ์เพิ่มอ่ะ เพราะว่าเหมือนที่ขุดอาจจะไม่พอ
ไม่นี่ไงก็มีหินนี่ไงหินไม่จำกัดเนี่ยบอกนะ มีอย่างไม่จำกัด เพราะเมื่อกี้ลงไปสเตลเก็บมา
มันต้องใช้อย่างอื่นด้วยหรือเปล่า shovel อะตัวดีเลย ใช้เปลือกลูกโอ๊กหรือเปล่า
แม่งเอ้ยใบโคเวอร์ใครมีเปลือกโอ๊กบ้างอ่ะ
ไม่มี
มีจิ
ไม่ได้เอามา
ไม่มีเลยเหรอโอ้ตาย่ละ
ใช
ของผมเต็มมากๆเลยไงจะสร้างรังเก็บของ
ดูดินเหนียวเยอะจังเลยตอน
ใช่ดินเหนียวเยอะมาก ก็เหมือนทำมาเพื่อเราอ่ะเอาจริงๆอ๋อปาดถ้าเกิดว่าดินเหนียวเยอะแล้วหินไม่พอเราใช้ทำแท่นดินเหนียวต่อได้
ไม่หินเราเยอะมาก
เนี่ยกำลัง
แต่ดินเหนียวมันหมด
กำลังไล่เก็บ หินทุบไปหมดแล้ว หายเลย
ช่องจะเต็ม
แล้วให้เอาดินเหนียวไปที่ใครอ่ะปอเหรอใครคนรวม
ปอปออยู่กับปัดกำลังสร้างทางขึ้นกันแล้ว
เอาดินเหนียวไปอีกใช่ไหมยังขาดอยู่อีกใช่ไหม
ใช่
เอา
ดินเหนียวกับ
เอาเยอะมาก
อืมดินเหนียวดินเหนียวกับก้อนหิน วัตถุดิบหลัก สำหรับจานนี้นะคะ
หินนี่เก็บเอาตามพื้นเลยนะ
อ่าปอว่ายน้ำเก็บอยู่
ว่ายน้ำเก็บหินทำไมชิวจัง
แน่นอน เอาหินใส่กระเป๋าคิดดูแล้วกันแล้วก็ว่ายน้ำ
อืม มีความสามารถ
เออไม่จบได้ไงวะ เพราะว่าเราน่าจะอาจจะต้องสร้างอีกหลายชั้นเลยอะ จากจุดที่แบบเตี้ยที่สุดแล้วนะเนี่ย
ช่องกระเป๋าจะเต็มอะไรทิ้งได้บ้างวะ
อะไรก็ไม่ใช่ก็ได้ที่ไม่ใช่หินกับดินเหนียว
เฮ้ย
โอเค
เอาไอ้นี้ไปกินไหม
กินทำไม
เอาเพิ่มความไอ้นี่ไง เพิ่มความอิ่มได้
เพิ่มความไหม
อิ่มอ่ะอิ่มข้าว
เอาก็ไม่ได้หิวนี่
เอาไป เอาไปกินนะมันจะ <laughs> มันช่องเต็มอ่ะมันกำลังเคลียร์ช่องเนี่ย
คือให้กินไม่ได้เป็นห่วงว่าหิวไหม
คือใช่คือทิ้งก็เสียดายเออกินกิน
เดี๋ยวปอเคลียร์
ทำไมในน้ำหินมัน มันอยู่จัง
โอ้โห กระจาย
หมดแล้วเนี่ย อ๋อน้ำตรงนี้หมดแล้ว
<laughs> ที่เราพังหิ่งห้อยไปนะ
อ๋อ
Inventory full เดี๋ยวเอาหินไปส่งให้ปอก่อนละกันปออยู่ไหนวะนี่อ๋อโอ้โห อลังการมาก
เดี๋ยวนะ
ฮะ
ทำไม เราไม่สร้าง ไม่ได้สร้างบันไดได้
ๆนี่หรอให้หินให้หินวางตรงนี้หรอ
บันได อ่ากองกองไว้ก่อนก็ได้ปอเต็มเหมือนกัน คือปอกำลัง จัดเก็บความรกมันอยู่
โอ้
ว้าว โอเค
รถบรรทุกมาเทของ
แล้วก็คือเทตรงนี้ด้วยนะ ทำได้ดีนี่
อ้าวก็ถาม ก็ถามว่าเทตรงนี้ไหมเห็นบอกเออเทเทไปก่อนก็จัดไปสิ
<laughs> ก็ก็ไม่คิดว่าจะเทบนสิ่งก่อสร้าง
<laughs>
โอเคเดี๋ยวนะเราต้องสร้างทางนี้เพิ่มนะสร้าง
เอาดินเหนียวอีกไหม
แป๊บนึงอ่าเทไว้ข้างๆสร้างจาก
ไม่
ไม่ให้
บนไป
<coughs> ให้ขุดเพิ่มไหม
เออได้ก็ได้ได้ก็ดี แป๊บนึงนะ
<coughs>
โอเคเราต้องสร้างอันนี้ด้วยใช่ปะ
ไอ้อันนี้เก็บไม่ได้วะ โอเคปัดปัดใส่เลยนะ
อุ้ย
โอเค
ล็อกแคคเกอร์ขั้นสามเลยอ่ะ
แป๊บนึงนะ เฮ้ย
อืม
อัน อันอันที่ปาล์มโยนดินเหนียวไว้อย่าเพิ่งสร้างนะ
อ๋อ
ปอกลัวเก็บไม่ได้ เก็บดินเหนียวขึ้นมาก่อน
โอ้โห
กู้ชีพก่อน
อย่างเยอะ
อืมก็ไม่คิดว่าจะโยนไว้บนสิ่งปลูกสร้างอะนะ
อืม
โอเคแล้วเราก็สร้างชั้นนี้เพิ่มใช่ไหม อืม
อ๋อก็ใส่ ability มันเนี่ย perk เนี่ยโอ้โหสามทีแหก แต่ว่าขุดอยู่ห้าทีตั้งนาน
อ่ารู้สึกถึงความเกะกะ
ของมัน ของใคร
ของไอ้หญ้าเนี่ย
เดี๋ยวปอลงไปฟันให้ก่อนไหม
อืม
เพราะคือตอนแรกอะปอว่าจะฟันเนี่ยแต่ว่าปอกลัวมันแหลกเหมือนกับที่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้ปัดปัดใส่เลย
อ่าใส่ใส่ใส่เลย ความจริงปัดกดสร้างได้นะเดี๋ยวปอถางหญ้าให้แป๊บ
นี่นี่ต้นนี้ต้นนี้
แป๊บนะ
ไม่ไม่ต้นตรงนี้ไม่เป็นไรดีเดี๋ยวว่านี้
เหรอ
เนี่ยต้นต้นที่
ต้นที่อยู่ตรงนี้นะ
กินเข้าไปข้างใน อุ้ยขึ้นไม่ได้แล้วนี่หว่า
อันนั้นสามชั้นเลยนะ
อืมไม่ได้นะ
<laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวสร้างต่ออ่ะ อืม อืม
เอ๊ะมัน ร้องไม่หยุดเลยเฮ้ย อ่ะมันเป็นสีแดงอ่ะทำไมอ่ะ
เอ้าไม่ได้เหรอ
อืม
ติดอะไรอ่ะ
ติดศพเหรออ่ะ
อืม
โอ้ ไม่รู้จักเสามนุษย์เหรอวะ อ่ะโอเค
ทำไมวิ่งไปวิ่งมากลับมาตรงนี้วะเนี่ย
อ่ะ
ต้องต้องสูงอีกปะ
หลงทาง
ต้องสร้างอีกชั้นหนึ่งปะ
อีก
อืม
โอ้โหอีกหลายชั้นเลยแหละ
โอเค
เอาดินเหนียวอีกไหม
เอาอีก เอาเอาขนได้ขนมาเลย
กำลังมาส่ง
เดี๋ยวถางหญ้าให้แป๊บ
ได้มานิดเดียวเองอ่ะ
Use it until it breaks, just like Grandma always says.
โอ้ย
เอาหินด้วยนะเอาหินด้วย
หมดแล้วอ่ะ
โอ้ย
แป๊บนึงนะเดี๋ยวปอตัดหญ้าให้แป๊บ โอเค
คือมันต้องเป็นบันไดที่แบบ ยาวมาก
นี่ขนาดหาจุด
ตรงนี้อันหนึง
ที่เตี้ยสุดแล้วนะ โอเค อ่าฮะอ่ะ
เฮ้ยกำลังจะมืดนี่
ที่ข้างบนข้างบน
อึ๊บ
เดี๋ยวจะวิ่งกลับไปบ้านใบบัวละ
อ่ะ อ่ะ
เอ๊ะ งง
<laughs>
อ่าอันนี้ โอเคแล้วก็อันนี้ปุ๊บแล้วก็พอพอขึ้นมาสร้างด้านบนก่อน
ได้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 
ตึ๊ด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  หินจะหมดแล้ว
อ่าที่ปอมีเดี๋ยวปอช่วยใส่ ฮึบ
เราขึ้นไม่ได้ครับ
ฮึบ ปอรู้แล้วเดี๋ยวใบไม้อันเนี้ยใช้ทำอะไร คือมันทำไมอะ ปัดปัดใส่ของอะไรก่อน
นี่ไง
เอาตรงนี้เหรอ แป๊บนึงนะ
อุ้ยน้ำหมด กินน้ำ ก่อน
Don't even need to boil it.
กินกันเลย
ทำไมปอกระโดดไม่ขึ้นนะ
โอ้ยอะไรวะ
นั่นน่ะสิปัด
นี่ไง <laughs> ทำไมไม่ขึ้นนะ
ทำไม
support
ทำไมปอกระโดดไม่ขึ้นปอก็ไม่รู้เหมือนกันปัด
ต้องต้องสร้างที่ขั้นอ๋อ โอเค เนี่ย
โอเคได้เลยได้เลยอ่าตรงไหนตรงไหน
สร้างตรงนี้ ช่องข้างหน้า
โอเค ช่องข้างหน้านี้โอเค
ข้างหน้าสองช่องไอ้ยสองสองขั้น แล้วก็ตรงตรงที่ที่อ่านี่นี่อ่า
โอ้โห
ขึ้น
อีกเยอะเลยเอา
เฮ้ยเฮ้ย
เอาฮึบ
เฮ้ย ขึ้นไม่ได้
เออ โอเคใกล้ละใกล้ละ
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
ใกล้ละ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 
วางวางก่อน
ได้เลยได้เลย
ใกล้ละ
เอาอีกสร้างสร้างให้สูงขึ้นไปเลย
มันวางตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
ไหนตรงไหน
ข้างหน้า ฝืนๆได้ไหม
ฮึบ
มันต้องเอาหน้าชิดไหมหน้าชิด
เอาละชิดฮึบโอเคฝืนๆใช่ไหม โอเค
นะขึ้นแล้วเหรอเนี่ย
ขึ้นแล้วเนี่ย
ปัดยังไม่เห็นปอขึ้นเลย
ขึ้นแล้วสิ
เออไม่เห็น
อยู่หน้าปัดนี่ไง แป๊บนึงนะ วางไม่ได้อ่ะ
ไม่วางด้านหน้าตรงเนี้ยแบบ
ไม่ได้ แป๊บนึงนะ
เอาไม่ได้
ไปไปไปหรือว่าจะลองเป็นแบบใบไม้ดูเผื่อจะได้ ไม่ได้
อืม โอเคงั้นเราตามขั้นเถอะ
โอเค วางไม่ได้หรือปอแหลกวะ อ๋อมันต้องวางไอ้นี่ค่ะ
อุ้ย
โอเคสูงแล้ว
อันนี้นี่นี่นี่ข้างหน้า
อืม
อ้าว ปอหล่นจากกำแพงเมืองจีนมาแป๊บนึงนะ
เฮ้ย
โอเค ขึ้นง่ายกว่าที่คาดอ๋อต้องหน้าชิด อ่ะ โอ้ยเดี๋ยว
ข้างบนสุดได้อีกชั้นหนึ่ง
แป๊บนึงนะ กะยาก อ่ะ อ่ะ โอเค อืมแป๊บ
เป็นบันไดที่ไม่อยากขึ้น สูงเกิน
โอเค
ไปได้สองขั้นเลยนี่
แป๊บนึง โอเค แป๊บนึงนะ
หน้าไหนข้างหน้าวางได้ปะไม่ได้
ข้างหน้าวางไม่ได้อะเหมือนมันมันเป็นรูอ่ะ ต้องรอเฮ้ยได้ปัดปัดปัด
นะเอาได้เหรอ
ใส่ใส่ใส่ได้ปะใส่ได้ปะ อ้าวว้าว
โอ้โห เอาวะ จัดไป
เอ้ยปัดปัดปัด
เฮ้ย
ตื่นเต้น
อะไรยังไงกัน
เฮ้ยได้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 หินหมดหินหมด
อ่าปอปอมีปอมีปอมีถอยถอยหลังมามา
ขึ้นก่อนขึ้นยังไง
โอเค เฮ้ยปัดไปทางหูขวาได้ปะหูขวา
เอาลนเผื่อ
By the power of Helios,
ตอนตอนขึ้นต้องอย่าเบียด กัน
champion of the sun!
หล่นเลย
โอ๊ย เดี๋ยวนะ อืม
เอาแบบเอาแบบแค่เอาของของแค่มันขึ้นได้ก่อนก็พอ
อืม เออ ไม่ได้อะยังชันเกินไป
ไม่ได้อีกขั้นหนึ่งเออเออ
โอ้
เฮ้ยตาย
เอา
เฮ้ย
เอ้าทำไมตายอ่ะ
แรงจังวะ
โดนอะไรตาย
ยุงสอยดอกเดียวดับเลยอ่ะโอ้โห
โอ้
กำลังไปเก็บไอ้นี่ไง
คีย์บอร์ดปอพังก็รอบนี้แหละ โอเค
โอ้โห ไอ้นั่นเต็มกระเป๋าเลยยุงตีทีเดียวตายดีบ้า
นั่นแหละอันนั้นแหละ โอเคหินหมด
โอเคปอมีหิน
โอเคขึ้นไป
เซ็งเป็ดเซ็งไก่เซ็งเป็ดและเซ็งไก่
ปึ๊บวางข้างหน้าน่าจะ ไม่ได้แน่เลย
อี
คือได้เหรอ
ตาย ปอหลุด
จะไป
เข้าได้แล้วเหรอเข้าได้ยัง
ยัง โอ๊ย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 แป๊บนึงนะเดี๋ยว
โอ้ กว่าจะขึ้นได้
โอ้
ยุงเยอะ
เดี๋ยว
ไม่เอาไปวิ่งอะไรตรงนั้น
ไม่ก็ไปต้องไปเก็บอันนี้ไง ดินเหนียวไง
โอ
อ๋อ้
ที่ยุงอยู่ไง
แป๊บนึงนะปัด
เราก็จูใต้น้ำ
มองเห็นด้วยนะเนี่ยมองเห็นด้วย
เอ้ย เอาอ่ะ
ไหนมาเรา
ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้วอีกก้อนหนึ่งน่าจะได้
แมงพวกนี้
ปัด
ขั้นหนึ่งอีกขั้นหนึ่ง
ปัดยังมีดินเหนียวอยู่ใช่ไหม
มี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 เยอะเลยดิน
เอาแล้วบ้าเอามีพอแล้วแล้วมาเก็บทำไมวะเนี่ย
อีกอีกอันนี้ อีกอันหนึ่งอีกอันไหมอีกอันหนึ่งไหม
ได้ได้ได้อีกอันนึงอันนึงอีกอันนึงเดี๋ยวเพิ่งรีบเพิ่งรีบ
อันหนึ่งดีกว่าอันหนึ่งเดี๋ยว
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก อ่ะ เอา
เอ้ย ไม่ใช่
เอา
ตกลงวิธีเข้ากลายเป็นวิธีบ้านๆเฉยทำบันได
โอ้แต่ไม่ใช่บันไดโง่ๆนะ โอเค
เอาขึ้นก่อนเลย
ขึ้นไปเลยอ่ะอ่ะอ่ะขยับให้ขยับให้
อ่าวางข้างหน้าได้อันหนึ่ง
อ่ะอ่ะวางวางวาง
ได้ไหมเนี่ยอุ้ยได้ว่ะ
บอลหลุดอีกแล้วเดี๋ยว
เอ้า
ปัดปัด
ตายเหรอ
เปล่าอยู่ข้างบนขึ้นมาแล้ว
เอ้าคือเขาบอก เอ้าขึ้นได้แล้วเหรออ๋อ
อื้ออื้อ
ก็ใส่ดินเหนียวมา
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าใส่ใส่ใส่หินให้
ยุงตี โย โอ้ยติดต้นไม้อีก
โอเค
อือตายแล้ว
เอาไปปามตายแถวบ้านเลยเบิร์น
ตายแถวบ้านแล้วจุดเกิดอยู่ตรงนู้น
เอา
อยู่อย่างไกล
ปัดอยู่ไหนอะ
เดินอย่างเหนื่อย
อยู่ข้างบน
อ๋อ
หัวร้อนเลย
ว้า
ร้อนร้อนเลยฮะพี่น้อง
ว
แล้วถ้าลงไปแล้วขึ้นยังไง
นู่นอยู่ทาง
มีทางขึ้นอยู่
นี่มาตัวเปล่านะบอกก่อนไม่มีอะไรเลย
จึกจัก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 
มีแมงด้วย แล้วเราไม่เห็นมันด้วยนะมันอยู่ในในดินเนี่ย
ใช่
ว้ายอะไรวะเสียงอะไรวะ
แมงเนี่ยแมงแมง
โอ้ตัวอะไรวะทำไงอ่ะสู้ไงอ่ะ
ไม่รู้สิ
โอ้โหน่ากลัวจัง
โอ้
โอ้โหตัวอย่างใหญ่ แมงควาย
เราพยายามแบบวิ่งฝ่ามันไปเลยไหม
นี่บวกไหวแล้วเราต้องใส่เซตสปาร์ตันแผ่นนี้มันเซตสปาร์ตันบอกให้ทำเซตสปาร์ตัน
ไม่เราจะไปไอ้นี่ไงเราจะไปเออเขาเรียกว่าอะไรนะสำรวจไม่ใช่เหรอ
เนี่ยมันต้องใส่ชุดคาวบอย
เอ๊ะเดี๋ยวนะ ทาง
แอนไลออน
ขึ้นอื่นๆลองสำรวจดูตรงนี้เผื่อเราจะเจอทางขึ้น อื่นๆไหม
ไฟก็ไม่มีมากันแบบมืดมืด
ไม่มีเลยอ่ะ
ใครมีอาหารอีกไหม
ไม่มีอะไรเลยมาตัวเปล่า
โอ้ไม่มีอาหาร
อ่า
ไปนอนก่อนไหมแล้วค่อยมาตอนเช้า
ปอเออปอว่าปอจะแย่แล้วแหละเพราะว่าอาหารมันหมดเกลี้ยงเลย
เออ
มีเนื้ออยู่สี่อันอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
ไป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 กลับบ้านดีกว่า
ห้าอันนะ
อย่างน้อยวันนี้เราก็ mission complete กับการขึ้น
มีแดนดีไลออนก็กระโดดลงได้เลยนะ
ใช่
ไม่มี
มีเลโก้ด้วย
มีศูนย์วิจัยข้างในนี่มีห้องแลบตรงนั้นวิเคราะห์เอ้ยวิจัยได้ ข้างใน